ครับผมสวัสดีครับวันนี้ช่องจริงจังกับเรื่องแดกจะพาทุกคนไปทานลูกชิ้นหมูสี่แยกบางพลู ร้านตั้งอยู่ตรงสี่แยกบางพลูเลยนะครับมุ่งหน้ามาจากเซ็นทรัลเวสเกตเจอสี่แยกบางพลูเลี้ยวซ้ายเข้ามาประมาณ50 เมตรร้านอยู่ซ้ายมือครับ ร้านพร้อมขายเวลา 13 นาฬิกาครับผมขายจนถึง 21 นาฬิกาครับ หม้อใหญ่ไซส์ยักษ์เลยนะครับน้ำซุปหม้อนี้เป็นหม้อสำรองนะครับจะตุ๋นอย่างนี้ตลอดครับ น้ำซุปรสดีมากหอมหวานน้ำซุปกระดูกหมู ไปกินทีไรไม่เคยปรุงเลยครับเสียดายรสชาติน้ำซุปครับ ก๋วยเตี๋ยวเริ่มต้นที่ราคา40 บาทนะครับ เมนูของทางร้านก็จะมีลูกชิ้นปิ้ง น้ำจิ้มโดนใจมากๆครับเหนียวข้นเข้มข้นรสชาติจัดจ้านครับ แล้วก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นน้ำใสครับผม ข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบ บะหมี่เกี๊ยว ขนมก็มีนะครับเป็น ขนมปังสังขยานะครับแล้วก็จะมี นมสดครับทั้งเย็นทั้งร้อนครับผม ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นน้ำใสที่นี่หน้าตาธรรมดานะครับแต่รสชาตินี่ไม่ธรรมดาเลยครับน้ำซุปมีความเข้มข้น หอมหวานน้ำซุปกระดูกหมูครับและลูกชิ้นเนี่ยอร่อยมากครับกรอบเด้งสู้ฟันเลยทีเดียว ลูกชิ้นปิ้งสดใหม่นะครับย่างร้อนๆเส้นหมี่ที่นี่เหนียวนุ่ม หอมหวานเข้ากับน้ำซุปดีจริงๆครับ สั่งมาอีกชามหนึ่งครับเป็นบะหมี่เกี๊ยวแห้งหมูกรอบ หมูกรอบที่นี่หนังฟูเนื้อนุ่มชุ่มฉ่ำมากๆครับ มีความจุยซี่มากๆหนังหมูจะเป็นแบบกรอบฟู เคี้ยวไปนี่หูดับเลยนะครับ และเนื้อหมูมีความชุ่มฉ่ำ นุ่ม หอมเครื่องเทศครับ ตัวบะหมี่มีความเหนียวนุ่ม หนึบ มีความอร่อยอยู่แล้วครับแทบจะไม่ต้องปรุงก็อร่อยแล้วครับ ผมติดรสจัดอยู่แล้วครับก็ขอปรุงแบบจัดจ้านหน่อยนะครับ สูตรเด็ดเลยครับ2 2 2พริกป่น2น้ำตาล2แล้วก็ซีอิ๊วดำ2ครับ หมูกรอบหั่นให้ชิ้นหนาๆเลยนะครับสะใจจริงๆครับผม เคี้ยวเพลินมากๆครับกัดไปนี่ฉ่ำน้ำ กรอบฟูเนื้อนุ่มชุ่มฉ่ำ บะหมี่ไข่หอม เหนียวนุ่มหนึบเคี้ยวเพลิน ตัวเกี๊ยวแผ่นแป้งบาง เหนียวนุ่มไส้เยอะครับ เพลินเลยนะครับกับหมูกรอบร้านนี้ เพลินเลยนะครับกับร้านนี้มาเต็มทั้งรูปรสกลิ่นเสียงบันเทิงในการกินมากๆครับ แป๊บเดียวเกลี้ยงเลยครับก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นน้ำใส1บะหมี่เกี๊ยวแห้ง1แล้วก็ลูกชิ้นปิ้ง4ไม้ครับ บันเทิงครับบันเทิงร้านนี้ เชิญทุกคนมาทานกันได้นะครับ ของอร่อยก็ต้องเอามาเป็นสต็อกที่บ้านเราอยู่แล้วนะครับ หม้อต้มน้ำซุปที่นี่ยิ่งใหญ่จริงๆต้มหมูได้เป็นตัวๆเลยนะครับเนี่ย ที่ผมสั่งกลับบ้านมาก็จะมีเส้นหมี่น้ำ2นะครับเขาจะแยกน้ำมาให้ใส่ห่อมาเป็นหน้าตาแบบนี้ครับน่าทานมากๆครับ และลูกชิ้นเอ็นหมูครึ่งโลครับ90 บาท แล้วก็มีกระเทียมเจียว1ถุง20 บาท อิ่มแล้วขอนอนผึ่งพุงก่อนครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ชมช่องจริงจังกับเรื่องแดกมาถึงตรงนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจริงจังกับเรื่องแดกด้วยนะครับขอบพระคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ